บ้านดีHATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา
สนับสนุนโดย โครงการเดอะซิตี้หาดใหญ่ แยกคลองหวะ ถนนกาญจนวนิชราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 ห้า แปด
เพราะว่าการลงทุนที่จะซื้อคอนโดหรือที่เรียกว่าเอาไว้แบบให้คนอื่นเช่าก็ได้ครับหรืออะไรคนที่รู้จักกันนี้ก็คือคำว่าเสือนอนกินเคยได้ยินใช่ไหมครับบางทีก็อาจจะมีบางที่ครับขายทิ้งก็ต้องยอมขาดทุนกันไปไม่น้อยเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องหาเทคนิคในการซื้อเลือกซื้อคอนโดอย่างไรให้อยู่ได้สบายแถมว่าหากตอนขายขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้กำไรและก็ปล่อยให้เช่าก็ยังคงมีคนอยากจะเข้ามาเช่าอยู่ต่างๆแบบนี้แหละก็ต้องต้องมีวิธีและก็ต้องมีกลยุทธ์ในการเลือกซื้ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดีเจหนึ่งก็จะไขข้อข้องใจเหล่านี้ให้หลายๆคนรู้ว่าเทคนิคดีๆในการเลือกซื้อคอนโดเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับในส่วนของ ชั่วโมงนี้ก็เลยนำเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาฝากคุณผู้ฟังกันกับช่วงเวลาของบ้านDEEHATYAI by Smart Radio ครับยังไงก็ต้องขอบคุณกันด้วยกันนะครับกับช่วงเวลาของบ้านDEEHATYAI by Smart Radio สำหรับในชั่วโมงนี้ต้องขอบคุณกับที่ The City หาดใหญ่แยกคลองหวะพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วอ่ะเรามาดูกันเทคนิคในการเลือกซื้อคอนโดที่ทำเลดีมีชัยไปกว่าครึ่งอาจจะมาจากอะไรบ้างอาจจะต้องดูจากอะไรบ้างครับวันนี้ต้องเอามาฝากคุณผู้ฟังกันละเพราะว่าแน่นอนนะครับสำหรับหลายคนวันนี้อาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง เวลาจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็ต้องเลือกเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองแล้วก็เลือกกับสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเลือกซื้อคอนโดต้องเลือกจากทำเลดีก่อนคุณผู้ฟังครับทำเลดีเพราะสาเหตุที่สำคัญส่วนมากที่คนเลือกซื้อคอนโดก็คือความสะดวกสบายอันดับแรกเลยหลายคนเนี่ยจะคำนึงถึงเรื่องของการเดินทางใช่ไหมครับเพราะว่าการเดินทางนี่เป็นปัจจัยสำคัญมากเลยครับดังนั้นหากอยากได้คอนโดที่ตั้งใจซื้อไว้แล้วเพื่อปล่อยเช่าหรือว่าขายต่อเพื่อเก็งกำไรก็ควรเลือกซื้อคอนโดที่อยู่ในโซนที่มีแนวโน้มว่าจะมีการเติบโตสูงเช่นใกล้รถไฟฟ้าใกล้รถไฟใต้ดินติดถนนใหญ่ไม่ไกลจากทางด่วนเพราะหากทำเลเหล่านี้ล้วนแต่จะทำให้มีคนต้องการครับต่อให้อยู่อาศัยเองก็สะดวกสบายและคุณก็สามารถที่จะปล่อยเช่าได้ง่ายหรือหากขายต่อก็ได้กำไรหรือว่าผลตอบแทนก็สูงเช่นเดียวกันเห็นไหมอันดับแรกมันก็ต้องเลือกจากทำเลก่อนเลยทุกครั้งที่เวลาเราคุยกันเรื่องของบ้านหรือว่าเรื่องของคอนโดเนี่ยหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่มักจะเอี่ยวหรือว่าเกี่ยวพันเข้ามาเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของทำเลครับจากเรื่องของทำเลเนี่ยก็คงจะต้องไปดูที่เรื่องของงบประมาณที่ตั้งเอาไว้ครับผ่อนได้ไม่ลำบากครับเพราะฉะนั้นราคาของคอนโดนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีตั้งแต่ราคาหลักแสนไปจนถึงหลักหลายสิบล้านนะครับดังนั้นหากจะเลือกซื้อคอนโดเพื่อการลงทุนนั้นเนี่ยควรตั้งงบประมาณไว้คร่าวๆโดยใช้ฐานเงินเดือนเป็นส่วนประกอบในการพิจารณาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากเราซื้อแล้วเนี่ยคอนโดมันราคาเกินตัวหรือว่าผ่อนไม่ไหว แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเราจะกู้ได้แต่อาจจะเกิดปัญหาตามมาเรื่องของการหมุนเงินไม่ทันนะครับและก็แน่นอนว่าเราก็จะต้องมีภาระผ่อนธนาคารทุกเดือนอยู่แล้วโดยซึ่งส่วนมากธนาคารจะอนุมัติ วงเงินกู้นะครับคร่าวๆโดยวงเงินที่เราผ่อนไหวเนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งในสามของรายได้ซึ่งจำเป็นจะต้องต้องบอกว่าจำเป็นจะต้องผ่อนโดยไม่เดือดร้อนด้วยนะครับการที่จะผ่อนแล้วกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันแน่นอนครับมันทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะทำให้เกิดกับตัวเองครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องดูว่าในส่วนของตัวเราเนี่ยเวลาถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยพอเราผ่อนขึ้นมามันจะกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันหรือเปล่ามันจะกระทบต่อการดำรงชีวิตหรือไม่นะครับก็ต้องลองคำนวณครับเอาง่ายๆครับถ้านะครับในการผ่อนคอนโดคือประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นยอดหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็ประมาณประมาณล้านหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ เจ็ดพัน ครับยกตัวอย่างรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับวิธีการคำนวณง่ายๆก็คือให้เอา สามหมื่น เนี่ยคูณจุด ศูนย์จุดสามสาม เท่ากับ เก้าพันเก้าร้อย ก็ให้นำ เก้าพันเก้าร้อย บาทหาร เจ็ดพัน เท่ากับหนึ่งในสี่ดังนั้นเนี่ยยอดรวมของคอนโดเนี่ยก็จะอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาหลักให้หลายๆคนที่กำลังมองหาหรือว่าเลือกซื้อคอนโดในในการที่จะเลือกซื้อสักครั้งนึงเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องของวงเงินและก็ยอดเหล่านี้ด้วยมาที่เรื่องที่สามเลยจากเรื่องของยอดวงเงินกู้ต่างๆคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของเรื่องที่สามที่หลายๆคนก็อาจจะแบบเป็นกังวลเช่นเดียวกันนะครับแบรนด์ดังและก็ต้องมีความน่าเชื่อถือสิ่งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมักจะแวบเข้ามาในหัวเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเวลาถ้าเราจะเลือกซื้อคอนโดเนี่ยก็ต้องมาจากเรื่องของแบรนด์และก็ความน่าเชื่อถือความน่าความน่าเชื่อถือด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็เป็นปัจจัยหลักในการที่จะเลือกซื้อของใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับเจ้าของโครงการหรือว่าแบรนด์คอนโดก็มีผลต่อการตัดสินใจซื้อหรือให้เช่าเป็นอย่างมากครับเพราะว่าคอนโดที่เป็นแบรนด์ดังเนี่ยมักจะมีความน่าเชื่อถือสูงครับเพราะจะการันตีถึงความที่มีมาตรฐานในการก่อสร้างและการบริหารจัดการและการบริการหลังการขายที่มีประสิทธิภาพมีปัญหาอะไรนี่ก็สามารถติดต่อได้สะดวกไม่หนีไปไหนไม่ทิ้งความรับผิดชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครหลายๆคนที่ซื้อคอนโดเพื่อเป็นการลงทุนการเลือกซื้อคอนโดของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงการปล่อยเช่าหรือว่าการขายต่อเก็งกำไรเนี่ยก็จะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยเห็นไหมครับว่าปัจจัยหลักๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเข้ามามีผลต่อในเรื่องของการเลือกซื้อไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ราคาและก็เรื่องของทำเลที่ตั้งเนี่ยก็จะมักเข้ามาเป็นปัจจัยร่วมในการที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกซื้อคอนโดที่ที่นั้นด้วยยังมีอีกหลายปัจจัยเลยคุณผู้ฟังครับที่จะอยู่ในเรื่องของการเลือกซื้อคอนโดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ในช่วงของรายการเนี่ยก็จะพยายามนำเรื่องราวเหล่านี้แหละนำมาให้คุณได้ติดตามกันไปนะครับ
บ้านดีหาดใหญ่หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา
สนับสนุนโดย โครงการเดอะซิตี้หาดใหญ่แยกคลองหวะ ถนนกาญจนวนิชราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 ห้า แปด
มหกรรมลดสูงสุดจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นโครงการ The City หาดใหญ่แยกคลองหวะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท พร้อมลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่ากว่า สี่แสน บาทรีบจองเลยรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งล้านบาทโปรดีที่สุดในหาดใหญ่สิ้นสุด สาม ตุลาคมนี้เท่านั้นโทรเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 ห้า แปด
นิวทริก น้ำผลไม้รวมที่มีส่วนผสมของน้ำผลไม้ แปด ชนิด มังคุด ทับทิม อาซาอิเบอร์รี่ ซีบัคทอน อะเซโรลา มะพร้าว แอปเปิล และโกจิเบอร์รี่ อร่อยรับประทานง่าย ไม่เจือสี ไม่ใช้วัตถุแต่งกลิ่นรส ผลิตภัณฑ์นี้ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค ข้อแนะนำ ควรบริโภคอาหารให้ครบ ห้า หมู่ พักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นิวทริก น้ำมังคุดตรามงกุฎเพชร คุณค่าดีๆ จากราชินีแห่งผลไม้ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง สอง
บ้านดีHATYAI หาดใหญ่บ้านดีทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา
สนับสนุนโดย โครงการเดอะซิตี้หาดใหญ่แยกคลองหวะ ถนนกาญจนวนิชราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 ห้า แปด
กลับมาคุยกันต่อกับเวลาที่ยังคงพอมีเหลืออยู่ในช่วงของรายการนะครับกับบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ของวันนี้เนี่ยต้องขออภัยคุณผู้ฟังมากๆเลยนะครับตั้งแต่ในช่วงของตั้งแต่ประมาณชั่วโมงเก้าโมงแล้วล่ะมันก็เริ่มมีปัญหามาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าผมก็พยายามแก้ไขอยู่ที่สุดแล้วครับก็อาจจะต้อง ไปจนถึงสุดทางตันสุดท้ายเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอาจจะเป็นช่วงบ่ายครับน่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของเทคนิคนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งคุณผู้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะครับส่วนช่วงของรายการบ้านดีหาดใหญ่ชั่วโมงนี้ต้องขอบคุณกับที่ The City ด้วยกันแล้วกันนะครับต้องย้ำเลยว่าวันนี้ใครที่กำลังมองหาคอนโดดีๆทำเลดีๆในหาดใหญ่ต้องให้ที่นี่เลยกับที่ The City หาดใหญ่พร้อมกับแคมเปญและก็โปรโมชั่นดีๆอีกมากมายนะครับรอคุณอยู่ที่ The City หาดใหญ่นะครับแวะไปสอบถามหรือว่าคุณผู้ฟังจะแวะไปพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับแวะชมตัวอย่างกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับที่ The City หาดใหญ่นะครับใกล้กับแยกคลองหวะนี่เองนะครับ
ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา
สนับสนุนโดย โครงการเดอะซิตี้หาดใหญ่แยกคลองหวะ ถนนกาญจนวนิชราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง อง หก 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 ห้า แปด
คุยกันต่อนะครับสำหรับในช่วงของเบรกนี้กับบ้านดีหาดใหญ่ถึงแม้ว่าวันนี้รายการเราอาจจะแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเสียดายมากเลยสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาย้ำกันอีกทีหนึ่งวันพฤหัสนะครับว่าเราจะคุยกันต่อเรื่องของบ้านดีหาดใหญ่ในตอนที่ห้านะครับที่บอกว่าเลือกชั้นไหนดีอะไรยังไงดีให้มันเหมาะสมกับในเรื่องของการที่จะซื้อคอนโดสักที่หนึ่งผมยังมีห้าเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับการซื้อคอนโดครับนอกจากในเรื่องของสถานะทางการเงินอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าเรื่องของสถานะทางการเงินเนี่ยเพราะว่าการกู้ซื้อคอนโดเนี่ยก็คือหนี้สินระยะยาวเรื่องของความมั่นคงทางการเงินจึงต้องสำคัญมากครับซึ่งความมั่นคงนี้รวมถึงอาชีพการงานรายได้ของแต่ละเดือนด้วยธุรกิจและก็เศรษฐกิจด้วยที่คุณต้องคิดถึงอนาคตเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจกระทบถึงความสามารถในการผ่อนชำระและก็ทำตามเงื่อนไขข้อตกลงนั้นไปด้วยนะครับเพราะหากคุณทำงานคุณก็ต้องมีเงินมาจ่ายในชีวิตประจำวันด้วยรวมถึงต้องผ่อนคอนโดด้วยนะครับทำให้คุณจะต้องมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเพื่อจะวางแผนในอนาคตไม่ให้มันสั่นคลอนด้วยนะครับเช่นหากบริษัทมีรายได้แล้วก็เงินเดือนหรือว่าเหลือรายได้ที่มันอาจจะแบบว่ามันอาจจะไม่ค่อยโอเคหรือมันสั่นคลอนหรืออาจจะต้องปิดตัวหรือว่าคุณอาจจะโดนไล่ออกอะไรประมาณนี้อยากแต่ว่าเราอาจจะไม่อยากให้คิดถึงประมาณนั้นแต่ก็ต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเอ่อมาต่อกันที่ในเรื่องต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากเวลาเราจะซื้อบ้านหรือว่าคอนโดเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมีปัจจัยหลักๆนอกเหนือจากเรื่องของการเงินแล้วนอกเหนือเรื่องของทำเลแล้วเนี่ยก็อาจจะยังมีเรื่องอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการตัดสินใจอยู่หลายๆปัจจัยเหมือนกันนะครับอ่าสิ่งนั้นก็ต้องบอกว่าคงจะคงจะหนีไม่พ้นนะครับในเรื่องของเมื่อกี้เราพูดถึงแบรนด์ใช่ไหมครับการเลือกห้องเนี่ยจะต้องเลือกเหมือนกันนะครับว่าการเลือกห้องที่ดีเนี่ยควรเลือกหันหน้าไปทางทิศใดทิศใต้เย็นสบายกว่าขายง่ายกว่าแบบนี้หรือเปล่าแต่ในเมืองไทยนั้นบ้านหรือคอนโดที่หันหน้าไปทางทิศใต้จะขายดีที่สุดครับเพราะว่านั่นคือเหตุผลอย่างหนึ่งนะครับเพราะบ้านเราเป็นเมืองร้อนครับแต่จะมีช่วงที่ลมพัดเข้ามาทางทิศใต้นานถึง แปดถึงเก้า เดือนนะครับดังนั้นคอนโดที่หันหน้าไปทางทิศใต้จึงเป็นทิศที่เย็นสบายมากๆครับการได้รับอากาศที่เย็นสบายเนี่ยมันก็โอเคอยู่แต่บางทีมันก็มีข้อเสียเพราะลมมาทางไหนกลิ่นมักมักจะมาทางนั้นด้วยเหมือนกันนะครับบางทีเราก็ต้องคำนึงด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของการเลือกห้องนะครับแต่ว่าถ้าเลือกแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายค่าไฟอะไรต่างๆด้วย ข้อที่ห้าห่างลิฟต์เกินไปก็ไม่ดีครับนอกจากต้องบอกว่าทิศแล้วเนี่ยการเลือกซื้อคอนโดตำแหน่งที่ตั้งหรือว่าในเรื่องของอ่าการอยู่ใกล้พื้นที่ลิฟต์เนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้เกินไปก็ไม่ดีครับห่างเกินไปก็ไม่ดีนะครับถ้าใกล้เกินไปก็อาจจะมีเสียงรบกวนครับมันจะอาจจะได้ยินเสียงลิฟต์ตลอดเวลา ได้ยินเสียงขึ้นลงลิฟต์ตลอดเวลาห่างเกินไปก็เดินไกลเกินไปหรือว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นผลอีกอย่างนึงที่ทำให้หลายๆคนตัดสินใจด้วยนะครับในส่วนของรสนิยมแต่ละคนอาจจะต่างกันนะครับแต่แต่ว่าเรื่องของตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะควรเลือกที่เป็นพื้นที่ไม่ควรจะห่างลิฟต์หรือว่าใกล้ลิฟต์จนเกินไปนะครับก็สักสี่ห้องสะดวกสบายดีครับยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งสูงยิ่งหนาวอะไรอะไรหนาวครับราคาครับทิศไปแล้วตำแหน่งไปแล้วสิ่งที่ควรคำนึงอีกอย่างหนึ่งในการเลือกซื้อคอนโดเขาบอกว่าความสูงของชั้นเนี่ยตามชื่อหัวข้อเลยคือยิ่งสูงยิ่งหนาวราคาก็จะยิ่งแพงครับเพราะสิ่งแรกที่จะเห็นได้ชัดก็คือวิวจากชั้นที่สูงวิวสวยมองได้ไกลแถมฝุ่นก็น้อยมลพิษน้อยกว่าเสียงรบกวนก็น้อยกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ได้จากการเลือกซื้อคอนโดชั้นสูงๆก็คือความเป็นไปได้ที่น้อยกว่าก็คือที่จะเกิดเขาเรียกว่าเกิดเปิดกระจกมาแล้วก็จ๊ะเอ๋กับตึกตรงข้ามอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแน่นอนครับสิ่งนี้ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็เลือกซื้อตึกหรือว่าคอนโดในยูนิตที่มีชั้นที่สูงขึ้นอะไรประมาณนี้ก็อย่างที่ผมบอกเลยยิ่งสูงยิ่งหนาวครับแล้วก็ราคาก็จะยิ่งหนาวด้วยนะครับสุดท้ายการเลือกเฟอร์นิเจอร์ในการตกแต่งให้ปล่อยปล่อยต่อง่ายกว่าครับแน่นอนครับการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์มีผลอย่างมากกับการปล่อยเช่าหรือขายต่อเพราะว่าการ built-in หรือว่าอะไรประมาณนี้มันจะเป็นข้อเสนออีกอย่างหนึ่งในการที่จะทำให้คนเข้าไปเช่าอยู่ต่อนั่นเองครับคือต้องตกแต่งห้องพร้อมอยู่เรียกว่าเป็น full option เลยนะครับมีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยทางผู้ขายเขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มและก็แบบตกแต่งห้องตามใจอะไรมาเนี้ยซึ่งผู้ขายก็จะแถมให้ในบางส่วนเคาน์เตอร์ครัวเป็นต้นนะครับซึ่งหากการเลือกซื้อคอนโดเพื่อเป็นการลงทุนควรเลือกแบบตกแต่งเองนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่ใช้อยู่ก็ให้เรียบง่ายมีสไตล์ควรเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แบบคือพูดง่ายๆว่าแบบลอยตัวไม่ยึดติดนะครับไม่เจาะผนังหรือว่าอะไรประมาณนี้ที่มันทำให้เกิดการเสียหายได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็อาจจะเป็น trick ดีๆในการที่จะให้คุณช่วยในเรื่องของการเลือกซื้อคอนโดได้ในปัจจุบันเรื่องนี้ไม่จบแค่นี้แน่นอนครับจบไม่ได้วันนี้จบไม่ลงครับถามว่าทำไมวันนี้จบไม่ลงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ารายการเราวันนี้เรามีเรื่องของการขัดข้องทางเทคนิควันพฤหัสบดีเราจะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเทคนิคในการเลือกซื้อคอนโดที่ดีควรทำอย่างไรและก็ควรเลือกอย่างไรให้ได้คอนโดถูกใจไว้เก็งกำไรก็ได้ราคาแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของเอ่อการที่จะเลือกซื้อแล้วเนี่ยเราก็ลงทุนและคุ้มค่าที่สุดด้วยนะครับ
บ้านดีหาดใหญ่ หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา
สนับสนุนโดย โครงการเดอะซิตี้หาดใหญ่ แยกคลองหวะ ถนนกาญจนวนิชราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สองห หก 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 ห้า แปด
มหกรรมลดสูงสุดจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นโครงการ The City หาดใหญ่แยกคลองหวะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท พร้อมลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่ากว่า สี่แสน บาทรีบจองเลยรับส่วนลดสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทโปรดีที่สุดในหาดใหญ่สิ้นสุด สาม ตุลาคมนี้เท่านั้นโทรเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 ห้า แปด
เชื้อโรคมีอยู่ทุกที่ทั้งในอากาศฝุ่นควันและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเพียงแค่เลือกทานให้ถูกสุขภาพก็ดีได้เลือกดื่มน้ำผลไม้รวมนิวทริกน้ำผลไม้ที่อุดมด้วยคุณค่าดีๆจาก superfruit ถึงแปดชนิดน้ำมังคุดทับทิมอาซาอิเบอรี่ซีบัคทอนอะเซโรราเชอรี่มะพร้าวแอปเปิ้ลและโกจิเบอรี่ที่ช่วยดูแลระบบประสาทสมองและสายตาพร้อมต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับคุณทานได้ทุกวัยอร่อยไม่ใส่วัตถุกันเสีย
พิเศษกับโปรโมชั่นช่วงโควิดซื้อ สาม ขวดในราคาเบาๆเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทรับฟรีไปเลยอีกหนึ่งขวดพร้อมส่งฟรีถึงบ้านรีบโทรมาสั่งซื้อปรึกษาเรื่องสุขภาพหรือสอบถามโปรโมชั่นพิเศษได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวทริกสโตร์ ดอท คอม Nutrix น้ำมังคุดตรามงกุฎเพชรคุณค่าดีๆจากราชินีผลไม้เพียงวันละช็อตเพื่อสุขภาพที่ดี มหกรรมลดสูงสุดจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นโครงการ The City หาดใหญ่แยกคลองหวะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท พร้อมลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่ากว่า สี่แสน บาทรีบจองเลยรับส่วนลดสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทโปรดีที่สุดในหาดใหญ่สิ้นสุด สาม ตุลาคมนี้เท่านั้นโทรเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก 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 ห้า แปด
นิวทริกน้ำผลไม้รวมที่มีส่วนผสมของน้ำผลไม้แปดชนิดมังคุดทับทิมอาซาอิเบอรี่ซีบัคทอนอะเซโรลามะพร้าวแอปเปิลและโกจิเบอรี่อร่อยรับประทานง่ายไม่เจือสีไม่ใช้วัตถุแต่งกลิ่นรสผลิตภัณฑ์นี้ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรคข้อแนะนำควรบริโภคอาหารให้ครบห้าหมู่พักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนิวทริกน้ำมังคุดตรามงกุฎเพชรคุณค่าดีๆจากราชินีแห่งผลไม้โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง สอง